สวัสดีครับ เดี๋ยวมาฟังผลฟุตบอลยูโรป้านัดสำคัญสำคัญนะครับ นัดของแอดที่สำคัญนี่แหละครับ แมตช์ที่สี่กลุ่ม E ลิเวอร์พูลออกไปเยือนตูลูสนะครับ แมตช์ที่แล้วเนี่ยถล่มตูลูสในบ้าน ห้าศูนย์ ไปเยือนกันซ้ำซ้ำเขาอื่นว่าซ้ำหยังล่ะซ้ำเต่าบ่ซ้ำหยังบุภาษาบ้านข่อยเอื่นว่าซ้ำหมา ขออภัยอะที่พูด แพ้ตูลูส สามสอง สองสามก็ก็แมตช์เดียวเฮ็ดได้ซ้ำนี้อีหลี แต่ว่าคะแนนกลุ่ม E เนี่ย กลุ่ม E นี่ก็ก็ยังเก้าแต้มอยู่ลิเวอร์พูลเก้าแต้มแข่งสี่ชนะสามแพ้หนึ่งได้สิบสองเสียสิบห้ายังเก้าแต้มอยู่ ตามมาด้วยตูลูสก็น่าจะเข้ามั้งตูลูสเนี่ยขึ้นมาเป็นเจ็ดแต้มแล้ว ก็ ก็ประมาณนี้ครับ เอาเอาชุดชุดไม่เต็มสูบลงไปก็ ก็ก็จะฟอร์มแกว่งแกว่งแล้วก็สุดท้ายก็แพ้ออกมานะครับก็ก็บ่เป็นหยังแต่ยังนำอยู่ที่หนึ่งอยู่ ครับ เดี๋ยวเข้าสู่โหมด อี พี แอล คือเก่าเด้อครับเด้อดังนั้นก็แต่งตัวไปเฮ็ดงาน แล้วก็นอนให้อิ่มมื้ออื่นวันเสาร์ก็เบิ่งบอลคือเก่าครับผม สวัสดีครับ